สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็น้อมนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่เรียกว่าธรรมบท ก็เคยออกไปแล้วหลายครั้งหลายคราวแต่ในธรรมบทนั้นมีมากนะครับผมก็คัดแบบย่อๆง่ายๆจริงๆแล้วธรรมบทที่พระเจ้าตรัสเนี่ยเป็นนิทานนะครับเป็นนิทานธรรมบท ที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลและสุดท้ายพระพุทธเจ้าจะสรุปสั้นๆนะเหมือนเรื่องราวของกฎแห่งกรรมท่านจะบอกว่าคำใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตอบสนองอะไรเนี่ยไอ้ตรงบทสุดท้ายนี่แหละผมเอามาสรุปแล้วก็เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ฟังกันเอาวันนี้ บทแรกเลยในธรรมบทท่านบอกว่างี้ คนทำดีย่อมสุขใจในโลกนี้ คนทำดีย่อมสุขใจในโลกหน้า คนทำดีย่อมสุขใจในโลกทั้งสอง เมื่อคิดว่าตนได้ทำแต่บุญกุศลแล้วย่อมสุขใจตายไปไปเกิดในสุคติยิ่งสุขใจยิ่งขึ้น นะมันสั้นนะครับแต่ว่าอย่ามองข้ามอย่าผ่านไปฟังให้ดีๆช้าๆชัดๆแล้วท่านจะได้อานิสงส์จากธรรมบท ผมจึงได้ตั้งชื่อว่าธรรมบทยอดแห่งความดีไม่มีความดีใดเหนือกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกแล้วโดยเฉพาะธรรมบทนี้ก็เรียกว่าสกัด นะสกัดอย่างสั้นๆง่ายๆเอามาสู่ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูได้ชมกันก็เป็นบุญเป็นกุศล คนทำดีย่อมสุขใจในโลกนี้คนทำดีย่อมสุขใจในโลกหน้าคนทำดีย่อมสุขใจในโลกทั้งสองเห็นหรือยังครับ ทำดีอย่างเดียวเลยเนี่ย สุขใจในโลกนี้คือหมายถึงว่าณปัจจุบันท่านก็ดีท่านไม่เชื่อท่านลองปฏิบัติตามนะครับปฏิบัติตามศีลห้า คืออย่าไปละเมิดศีลห้าท่านก็พร้อมจะไปสวรรค์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดีแล้ว พระพุทธเจ้าบอกศีลเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ท่านผิดตกนรกทันที ไม่ว่าฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดลูกเมียเขาพูดปดมดเท็จดื่มสุราเนี่ยไปทันทีเลย ถ้าจะทำดีทานศีลภาวนานี่ทำดีเขาเรียกว่าบุญกุศลทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาเนี่ยอันนี้ทำดีมันก็มีความสุข แล้วก็สุขใจในโลกหน้าอีกโลกหน้าหมายความว่าถ้าเกิดตายปุ๊บแต่มันมีจริงเกิดจริงมันก็ต้องเกิดอยู่แล้ว เราก็มีความสุขเพราะเราไม่ได้ไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับใครไว้ ย่อมสุขใจในโลกทั้งสองก็หมายความว่าณปัจจุบันก็มีความสุขโลกหน้าก็มีความสุข อันนี้แสดงให้เห็นว่าอะไร ใครบอกว่าโลกหน้ามีจริงไม่มีจริงนี่คำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าโลกหน้ามีจริงก็พระเจ้าเกิดมาตั้งหลายยุคหลายสมัยหลาย ภพภูมิแล้วอย่างน้อยๆเลยที่เราเล่าเรียนกันศึกษากันเนี่ยก็ทศชาดกทศแปลว่า10 ชาติตั้งแต่เตมีใบพระมหาชนกพระสุวรรณสามอะไรต่างๆไล่มาจนถึงพระเวสสันดรชาดกที่เราเทศสอนพระเทศพระสอนกันเนี่ย นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าท่านเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเกิดเป็นช้างเกิดเป็นนกเกิดเป็นปลาอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นทำความดีอย่างเดียวพระพุทธเจ้าบอกสุขใจในโลกนี้โลกหน้าและก็โลกทั้งสองเห็นหรือยังครับธรรมบทดีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปท่านยังตรัสต่อไปว่าเมื่อคิดว่าตนได้ทำแต่บุญกุศลย่อมสุขใจตายไปเกิดในสุคติ ยิ่งสุขใจยิ่งขึ้น มีข้อคิดเยอะนะครับแต่ละบรรทัดเนี่ยมีข้อคิดผมจะไม่ข้ามเลยไปผมจะอธิบายฟัง เมื่อคิดว่าทำแต่บุญกุศลย่อมสุขใจ คำว่าบุญกับกุศลก็ไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะสองคำนี่เราใช้กันบ่อยทำบุญทำกุศลบุญนี่แปลว่าล้างชะล้าง เราอาบน้ำเราสบู่ล้างกายล้างขาล้างแข้งล้างตัวนี่ สบู่ บุญก็ล้างเหมือนกันแต่ล้างจิตล้างใจ บุญมีสามตัวละครที่จะมาล้างจิตอย่างหยาบก็ ทำทานต่อมาละเอียดขึ้นไปรักษาศีลละเอียดขึ้นไปอีกก็บำเพ็ญภาวนาทานศีลภาวนาก็เรียกว่าบุญบุญแปลว่าชำระล้าง มนุษย์เนี่ยถ้าชำระล้างได้ถ้าไม่ชำระล้างเป็นยังไงท่านดูห้องน้ำท่านบ้านท่าน ไม่ต้องถูไม่ต้องกวาดไม่ต้องทำสักเดือนสองเดือนหรือปีหนึ่งเป็นยังไงครับสกปรก จิตใจก็เหมือนกันถ้าเราไม่ชะล้างเลยไม่ทำบุญไม่ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญมันก็สกปรก เมื่อสกปรกมันก็หนาเมื่อหนามันก็เกิดเขาเรียกว่ากิเลส เมื่อกิเลสหนามันก็ทำความดีไม่ได้ทำได้แต่ความชั่ว มือขึ้นมากนะลักเล็กขโมยน้อย อย่าโกงกินคอร์รัปชันดื่มสุราผิดลูกเมียเขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนเนี่ยพวกนี้ทำได้คล่องเพราะว่าไอ้กิเลสมันหนาตัณหามันเยอะเห็นยังบุญกับกุศล พระเจ้าบอกว่าเมื่อคิดว่าตนเองได้ทำบุญกุศลกุศลนี่แปลว่าฉลาด นะฉลาดกุศลแปลว่าฉลาดเห็นไหมครับ ฉลาดทำบุญเนี่ยใครทำบุญก็เป็นกุศลกุศลแปลว่าฉลาดฉลาดในอะไรฉลาดนี้ไม่ใช่สอบได้ที่หนึ่ง ฉลาดนี่คือฉลาดแปลว่าปัญญาในภาษาเราเนี่ยเรียกว่าปัญญามองทะลุมิติ ว่าโลกเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเมื่อเข้าใจตรงนี้เราก็ใช้เงินทองที่มีอยู่ทำบุญทำกุศลใช้สมองที่มีอยู่สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้มันเกิดขึ้นนี่เขาเรียกกุศลนะฮะ จะทำบุญได้มันก็ต้องมีกุศลกุศลคือความฉลาด คนไม่ฉลาดคนไม่มีกุศลก็ทำบุญไม่ได้อีก มีเงินขี้เหนียวขี้ตืดพวกนี้ก็เป็นอุปกิเลสทั้ง16ตัวหนึ่งในนั้นก็คือพวกตนีทีเหนียวเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร สนิมในจิตใจเราเห็นไหมนี่แต่ละบรรทัดเนี่ยก็บอกไม่อยากให้ผ่านไปสาธยายกันให้ฟังคร่าวๆนี่ไม่ได้ยกตัวอย่างมันมีตัวอย่างเยอะแยะหมดเลย บรรทัดสุดท้ายก็บอกตายไปเกิดในสุคติยิ่งสุขใจยิ่งขึ้น เห็นหรือยังครับแสดงว่าตายไปแล้วต้องเกิดแต่เกิดอะไรเท่านั้นเองสุคตินี่แปลว่าดีสุคติแปลว่าคติแปลว่าไป สิ่งที่จะไปเกิดเนี่ยมันดี เช่นเกิดเป็นมนุษย์นะถามว่ามนุษย์ดีไหมดีมันจะเลวยังไงมันจะ ง่อยเปี้ยเสียขาหูหนวกตาบอดก็ดีอย่างดีก็สัตว์เดรัจฉานเดรัจฉานเนี่ยมันพูดไม่ได้มีปากก็พูดไม่ได้หมาก็ได้แต่เห่าไก่ก็ได้แต่เอกเอกเอก บ่นไม่ได้พูดไม่ได้ช้างก็ร้องแปลนได้แค่นั้นเนี่ยมนุษย์พูดได้ทำบุญได้ทำกุศลได้ง่าย เห็นไหมเนี่ยทุคติเกิดเป็นสัตว์แต่ถ้าสุคตินี่แปลว่าเกิดดีก็เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเกิดชั้นพรหมเทวดาก็มี6ชั้นจาตุมาราชิกาดาวดึงยามาชั้นดุสิตอะไรเงี้ยนี่คือเทวดาถ้าเกิดชั้นพรหมก็มี20ชั้นนะฮะ20ชั้นก็ไปเกิดหลวงปู่หลวงพ่อท่านก็ไปชั้นพรหมพวกเราธรรมดาทำดีก็ไปสวรรค์ทำไม่ดีก็ตกนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเขาเรียกทุกขติภูมิ มันตรงข้ามกับสุคติภูมินะทุกขติภูมินี่ภูมิที่ไม่มีใครอยากไปเกิดเป็นภพภูมิที่ไม่ดี เดือดร้อนแต่อย่าไปเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสมาในสองหลายบรรทัดที่ผมเล่าเนี่ยตายแล้วต้องเกิดแน่นอนจะเกิดสุคติหรือทุกขติ ไม่ได้อยู่ที่ ลูกเต้ามาอวยพรตอนเผาแล้วไม่มีประโยชน์ ตอนเผาแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็เปรียบเทียบว่าตอนตายแล้วเนี่ยมันเหมือนกับหินเนี่ยถ้าเราทำไม่ดีมันก็เหมือนหินเนี่ยโยนไปยังไงมันก็ต้องจมน้ำอยู่แล้ว ถ้าทำดียังไงมันก็เหมือนน้ำมันเนี่ยเทลงไปในน้ำยังไงน้ำมันก็ต้องลอยน้ำมันต้องลอยน้ำอยู่แล้วทำบุญใครจะแช่งให้ตกนรกมันก็ไม่ตกมันไม่ได้เป็นไปตามคำสาปแช่งมันเป็นไปตามกรรม พระพุทธเจ้าจึงตรัสสั้นๆว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมชัดไหมครับ สัตว์โลกนี้ย่อมเป็นไปตามกรรมนะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของธรรมบทนะเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันมันก็ไม่เล็กน้อยให้คิดให้ดีมันก็ได้บุญได้กุศลเยอะฟังให้ดี อีกสักบทหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า จิตเนี้ยท่องเที่ยวไปไกล เที่ยวไปดวงเดียว ไม่มีรูปร่าง อาศัยในร่างกายนี้ใครควบคุมจิตนี้ได้ย่อมพ้นจากบ่วงมาร โอ้โหสำคัญนะครับ จิตมันตัวเดียวนี่แหละแต่มันไปไกล ไปเกิดเป็นนกกระปูดก็ได้เกิดเป็นปลาก็ได้จิตดวงนี้เกิดเป็นเทวดาก็ได้ เกิดเป็นพรหมก็ได้เกิดเป็นอะไรเนี่ยจิตดวงเดียวเลยดวงเดียวกันนี่แหละเพราะบางคนเนี่ยเป็นอะไรเป็นพรหม นะพอ จะหมดบุญแล้วจะลงมาเกิดจิตใจวอกแวกอ้าวเกิดเป็นลูกหมูซะอย่างนั้นเนี่ยไปเป็นลูกหมูก็มี ผู้เจ้าตรัสเองเลยเนี่ยดูสิอานนท์เนี่ยเห็นไหมลูกหมูเนี่ยแต่ก่อนเกิดเป็นตั้งแต่เกิดเป็นไก่แล้วก็ฟังเทศฟังธรรมเกิดเทวดากลับมาเกิดเป็นเจ้าหญิงแล้วก็เกิดเป็นชั้นพรหมแล้วพัวลงมาเป็นลูกหมูก็มี เยอะแยะ คือภพภูมิเนี่ยมันเปลี่ยนได้หมดแล้วแต่บุญกุศลบุญหมดเราทำกรรมอะไรไว้มันก็ต้องมาชดใช้ ดูพระโมคคัลลานะเป็นมือขวาพระพุทธเจ้า ใกล้จะปรินิพพานยังโดนทุบซะกระดูกละเอียดเลยเพราะอดีตชาติท่านเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่ไว้ เนี่ยกรรมเขายังมียังต้องใช้ ไม่มีใครยืมเงินเขาแล้วไม่ใช้ต้องใช้กรรมเก่านี่ก็เหมือนกับเรายืมเงินเข้ามาจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือว่าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรก็ต้องใช้กรรมเก่าใช้หนี้เขาทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น จิตดวงเดียวเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกท่องเที่ยวไปไม่มีรูปร่างเห็นไหม จิตไม่มีล่องลอยไปตามลมสายลมแสงแดดได้หมดออกนอกโลกเข้าโลกในโลกได้หมด อาศัยอยู่ในร่างกายเราเนี่ย ร่างกายเราเนี่ย ไม่มีดวงจิตดวงใจมันก็ตายที่เป็นซากศพ สังเกตไหมคนเราเวลาตายเขาเรียกอะไรขาดใจตายสิ้นใจตายเห็นไหมสิ้นใจขาดใจหมดลมหายใจใจทั้งนั้นพอตายปุ๊บเป็น ธาตุสี่แล้วดินน้ำลมไฟไม่มีประโยชน์แล้ว ฝังก็ได้เผาก็ได้ เก็บไว้100 วัน1,000 วันก็แล้วแต่ไม่มีประโยชน์แล้ว เขาก็เผา มันก็จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ไปก็เผาไป เขาไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวนะแต่เป็นๆเนี่ยโดนเข็มปักนิดเดียวก็สะดุ้งโหยงแล้ว แต่ว่าตอนตายแล้วเนี่ยใจดวงจิตมันออกจากร่างแล้วเนี่ยเขาไม่รู้สึก พ่อแม่ลูกเมียจะอวยพรหรืออะไรไม่เกี่ยวแล้ว พอเขาตายเนี่ยเขาก็ไป ภพภูมิใหม่ว่าจะไปเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เนี่ยไปแล้ว ไม่มีรูปร่าง อาศัยอยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้น เมื่อท่านรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยคือศาลาพักร้อนผู้เจ้าก็เปรียบเทียบนะไอ้ร่างกายเราเนี่ยเหมือนศาลาชั่วคราวมาเช่าเขาอยู่ หมดวาระก็ต้องไปวัดโสมมั่งวัดพระศรีมหาธาตุวัดธาตุทองอะไรแล้วก็เผา พอเผาแล้วไม่ต้องร้องห่มร้องไห้หรอกเดี๋ยวเขาก็ไปตามภพภูมิที่เขาทำมา ถ้าเราทำดีเราก็เกิดดีถ้าเราทำชั่วเราก็เกิดชั่วอีกเกิดเป็น ทุคติภูมิทำดีมันก็ไปสุคติภูมิ มนุษย์มาวนเวียนอยู่เท่านี้แหละ ไม่มีเหนือยกเว้น จะ เจริญอิทธิบาทสี่ ปรินิพพานนั่นแหละท่านไม่ต้องกลับมาเล่นเกมแล้วพระพุทธเจ้าบอกนั่นแหละไปปรินิพพานแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกตราบใดที่เรายังมากลับมาเกิดมาเล่นเกมเหมือนกับไอ้ฤดูกาลของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือว่าอาเซียนบอลโลกบอลอะไรเนี่ย ก็วนไปวนมานะเล่นกันไปเล่นกันมานี่ จิตท่องเที่ยวไปไม่มีรูปร่างอาศัยในร่างกายนี้ ใครควบคุมจิตนี้ได้ย่อมพ้นจากบ่วงมารโอ้เห็นยังครับ ควบคุมจิตเราให้ดีอย่าไปในทางที่ชั่วไปในทางที่ดีแล้วเราจะพ้นจากบ่วงมารพระพุทธเจ้าหนีบ่วงมารมาตั้งแต่ออกจากวัง มารมันคืออะไรพวกกิเลสตัณหาทั้งหลายกิเลสมารทั้งหลายเนี่ยมัน control เราอยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วก็โกงกินคอร์รัปชันอยากได้นู่นอยากได้นี่ผิดลูกเมียเขาพวกเนี้ยมารมันมาโดนจิตโดนใจ เมื่อเกิดมาจิตทุกคนบริสุทธิ์แต่มันไม่บริสุทธิ์เพราะไปเกิดไอ้กินอาหารอร่อยเว้ยคนนี้สวยเว้ยคนนี้หล่อเว้ยอยากได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเป็น ตำแหน่งใหญ่แล้วเว้ยเงินเยอะเว้ยอะไรเงี้ยมาแล้วมารมาแล้ว ในรูปของเงินมั่งในรูปของตำแหน่งมั่งในรูปของความเห็นแก่ตัวมั่งพวกนี้บ่วงมารนี่แหละถ้าใครพ้นจากบ่วงมารนี่ได้ control จิตให้ดีเราก็ไปสิ่งที่เราควรจะไปไม่งั้นเราจะไป ในสิ่งที่ไม่ควรจะได้ไปเพราะฉะนั้น ในโลกของมนุษย์มันก็มีอยู่แค่นี้วนไปวนมานี่แหละถ้าเข้าใจก็ เรียบร้อยสบายไปถ้าไม่เข้าใจก็ ไประทึกตื่นเต้นเอาในนรกเปรตอสุรกายและก็สัตว์เดรัจฉานเอานะครับนี่ก็คือเรื่องราวในธรรมบทผมถึงบอกว่าเป็นยอดแห่งความดี ปีนี้ฟ้าใหม่ปีใหม่ตั้งต้นตั้งสติทำตัวตนให้ดีมีศีลธรรมเชื่อผมศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศถ้าศีลธรรมกลับมาโลกาก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีครับ
เพราะแผ่ ผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ